ออก48ตรงๆเนาะ ซ้ำกันกับงวดก่อนคือกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางกับคุณพ่ออุดมนะครับ มาตามแนวทางกับคุณพ่ออุดมนะครับ
พ่อ
ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ มาเบิ่ง
แต่กินมันกิน
รับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ
พ่อมันบ่เซาดอก
ว่าคุณพ่ออุดมเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ
ถ้ากินพวกนมไม้กินหยังพิษนี่มันก็
แสลง
เมื่อยมันกินของแสลงบ่ได้
อ๋อของหมักของดอง แม่นบ่ค่ะ
มันยา กระเพาะประสาท ไปเอายากระเพาะนำหมอ
พ่อสวัสดีครับ
ครับ
อืม
สวัสดีคุณพ่ออุดมนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงของงวดที่แล้ว
โอ้ยงวดที่แล้วพ่อว่า แต่ว่าคันมาอีกถูกเดะ
เอา
พ่อได้เลข
คือบ่โทรหาซะนะ
02 พ่อซื้อฮอดอันเลขหน้า3 ตัว
พ่อถือว่างวดที่แล้วนี่
เลขหน้า3ตัว ได้2ใบ
โอ้งวดที่แล้ว
355 355 นี่
ได้เลขนะ 355
บัดนี้02 02 03นี่
ค่ะ
ก็ถูก แต่
อืม
เขาอัน
บ่ได้เว้าลงคลิปเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะพ่อเลยว่ามันออกกันลาวแล้ว
ค่ะ
ให้48วันที่24แม่นบ่
ค่ะ
วันที่25ลาวออก
อืม
มันออก48ล่างเลยเพราะว่าโอ้ยบ่ถูกแล้วให้เลขไปเพราะว่าเรียน625เนาะ
ค่ะ
มันก็ออก26
โอ้ แม่นอยู่แม่
ข้างบนก็ออก26งวดมื้อนั้น
บัดนี้ฮะสมมุติว่าเลขออกสิพ่อต้องโทรเอิ้นก่อนได้คันพ่อสิเปลี่ยนเนาะ
นั่นล่ะพ่อก็ว่าสิมันสิมาอีกคันมันมาอีกติ
มาอยู่เด้แต่ว่ามันหักอัน
มันสิได้02อยู่คัน
มันค่ำแหมย่านอันพ่อยากก็เลยกลายไปเลย มาแต่ตำหนักอาจารย์น็อตแหม
นั่นแหล้ว ก็เลย มาก็อย่าดอกแต่ดอกก็เทื่อน พ่อกันเพราะว่าเลข02มันก็ ผู้ถูกเขาก็ถูกหลายอยู่เด้อ
พ่อโทรไปบอกหนูซะก่อนก็ได้เด้ออันสิเอาตัวเลขไว้ก่อนเธอเอาลงไปในอันกลุ่มให้ FC เบิ่งนำซะก่อน
ครับ
ถ้าเฮาอยากเอาตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังสิไหมคะ
แม่นอยู่พ่อก็บัดบ่ได้คายุ่งยากอยู่บัดเลยบ่ได้อั่น
เนาะ ค่ะ
ส่งให้
อืม
แต่ว่าพ่อ ใครอยู่งวด2งวดแล้วเดะ งวดก่อน12พ่อก็ได้
ค่ะ
46มัน บน12แม่นบ่
ค่ะ
ล่าง46พ่อก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่เดะ
แม่น งวดที่แล้วหั่นนะ
งวดนั้น
งวดก่อน
เพราะว่าพ่อให้ไปก่อนบ่
งวด 812 กับ 46แม่นบ่อืม
มันก็ไปออกลาวอีก ให้ไปมันไปออกกัน4ให้ไป94เนาะมันไปออก46 64 แหม
บัดนี้นั่นโค้งสุดท้ายพ่ออย่าลืมเด้อก่อนเลขออกแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 12เนาะ
ที่12มื้อนี้
มื้อนี้วันที่12คันซั่นก่อนเลขออกก็จะรอตามเบิ่งอีกที่หนึ่งแต่ว่ามื้อนี้คุณพ่อจะ
แม่น
ให้แนวทางตัวใดเนาะค่ะเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้พ่อก็บ่ให้หลายเดะ สิให้เป็นล่างก็ ให้ตัวเดียว
อ๋อมื้อนี้บ่
ให้ตัวล่างให้ล่างตัวเดียว
อันมันเป็นจะได้มื้อนี้ อันมื้อนี้เลขอีหยังพ่อเป็นเลขสูตรคือเก่าบ่
ไอ้เลขกันเลขสูตรพ่อนั่นล่ะ
อ๋อให้เลขสูตร
อ่ะได้ยินเสียงพอชัดแล้วมื้อนี้
สูตรที่ให้ไปอันโห91มัน
ค่ะ
ให้ไป92ออก91น่ะ แล้วก็
ค่ะ
ให้ไป94มันออก46น่ะ
อืม
นี่ล่ะสูตรนี่ล่ะ61งวดนี่
สูตรเดียวกันแม่นบ่นี่
ล่าง ล่าง ตัวเดียวนั่นล่ะ
อืมค่ะ
ก็มันสิ เป็นจั่งใดก็เป็นแต่ว่าพ่อให้61ไปเลย
งวดนี้
ล่างน่ะ
งวดนี้
แต่ว่าบนนั่นบนมีสามตัว
ค่ะ
มีสามตัวมีสองตัว
ค่ะ
เอาบนตัวใดนะครับพ่อ
บน641แล้วก็41ละสองตัว
โอ้ให้หน่อยๆแขนๆเอาแค่นี้แม่นบ่
แม่น
จังซี่ก็
641กับ41
จังซี่ก็ดีคือกันมันบ่
641กับ
ครับ
หลาย
41แล้วบัดนี้สามตัวน่ะเนาะมันสิมี
ครับ
มานำกัน มันสิเป็น141
ครับ141
เท่านั้น
ครับ
นี่งวดสูตรมันออกสามตัว478แหม
ค่ะ
พ่อจับได้เลยนี่
เอาอันสูตรนี่แม่นบ่
แม่น
อันนี้ก็เป็นสูตรเดียวกันที่จับได้สามตัว
นี่สูตรเดียวกัน นี่ล่ะพ่อเรียกว่าคันมันออกมา641นี่641บนบ่
ค่ะ
มันไปออก61ล่างนี่ คนที่บ่ถูกเลข
อ๋อ
มันเป็นเลขตัวเดียว
โอ้ค่ะพ่อ
นั่นล่ะ
พ่อให้แขนแขนแต่ว่าสูตรนี้สิเป็นสูตรเก่าที่มันเคยเข้าสามตัว
มัน พ่อจับใจจากไอ้สูตรปีกายเด้
ค่ะ
คือจับงวดน่ะมันได้แต่พ่อบ่ได้ลงซื่อ
อืม
จับ อัน เลขปีกายนี่
ค่ะ
มันได้7 478นั่น
ค่ะ
งวดนั้นพ่อเสียดายอยู่พ่อก็แม่นพ่อลงให้งวดนั้นที่
อืม
FC ถือคัก
อืม
บาดนี้ มันสองชุดนี่เลขวันจันทร์ มันมาได้ มันมี141แล้วก็
ค่ะ
ครับ
641 พ่อเรียกว่าสอง
อืม
เอาสองชุดนี้เนาะครับเนาะ
ตัวนั้น สองตัวนั้นเลยเป็น 41มัน
ครับ
อืม
สิคืออัน 478 478กับ 77 778แล้วก็478มันเลยไปออกตัวชุดใด
41 อ๋อเขียนแล้ว ค่ะ
ครับ
478 778มันบ่ออกบัด
อันนี้พ่อเพิ่นเว้าย้อนให้เบิ่งได้พี่น้องเนาะพ่อเนาะ
พ่ออยากให้ FC ถูกนะบ่แม่นนี่เด้เพราะว่าลอตเตอรี่พ่อซื้อหลายแล้ว61น่ะ
ครับ จัดไปนักแล้ว
วันนี้พ่อซื้อหลายแล้ว
ครับ
61 กับ41นี่
บ่
61กับ41
แม่น
พ่อซื้อลอตเตอรี่อันหางตัวใดนะจ๊ะ
พ่อซื้อไอ้หาง61แล้วหลาย
ครับ
61 16ได้กลับไปบ่ค่ะ
บ่กลับ
เอาบ่
บอกกลับเลยเอาแคน
เพราะว่า พ่อว่าคันมาก็คือ61เลย
โอ้คันมานี่คือมั่นใจ 61 เขียน61ไว้นำแน่
แต่ว่า เพราะว่าไอ้
เนาะอัน 61แม่ขีดเส้นนี้
4161
คันถ้ามันมาเดี๋ยวเทื่อนี่มันสิบ่กลับนะ
โอ
เลข้พ่อว่า
แสดงว่า41กับ61นี่พ่อมั่นใจชุดนี้คักแม่นบ่จ้า
เออ คือ4นี่ก็คือ41เลยเห็นไหม บ่มี14นะ
ครับ
โอ
คือ 61ก็61เลยบ่มี16แหม
้ แต่ว่าสามตัวนั้น641แต่ว่าตัวที่มั่นใจมี41กับ 61 ซื้อลอตเตอรี่ไว้พร้อม
ครับ เพราะนั้นสองตัวน่ะ ครับ
โอ
ซื้อไว้
้
เอาเน้นๆนี่ตัวเนี้ย
เอาเน้นๆแม่น
บ่มาบนก็มาล่างแมันบ่พ่อ อ๋อพ่อบ่ให้เปลืองทุน
เบอร์โทร
แต่มันบ่แม่นเลขอันที่ดัง
ซื้อนะครับ
จ้ะ
ก็ดอกแต่ว่าพ่อว่ามันจับได้สูตรนี่มันมาตรงกันแหมมันมาตรงกับงวดที่มันเคยออกแล้วจังซี้แหม
จ้ะ มันเคยออกสามตัว
เอออันซุมชุดมันออกไปแล้วน่ะมัน
ค่ะ
พอจับมาได้มันได้จังซี้นะ
ก็เลยคิดว่าจับออกมาแล้วชุดนี้แสดงว่าพ่อมั่นใจได้นี่
เออ มั่นใจ
ค่ะเอาเบอร์โทรให้พ่อลงน้ำกับเบอร์โทรเฮา
แต่ว่ามันความฝันบัดนี้ พ่อเว้าความฝันให้ฟัง
เอาเบอร์เฮาก่อน
ฝันมาจากไหนพ่อ
พ่อฝันว่าบ้านหลังนั้น
ค่ะ
มันสิแม่นบ้านเลขที่69นี่
ครับ
เพราะว่ามันตรงข้ามกันมื้อแรกพ่อฝันเห็นคนหลายๆอยู่เรือนเขา บัดนี้ มื้อสองมามีตำรวจสองคนบัดนี้จอบเบิ่ง
ค่ะ
เหลียวไปเบิ่งเรือนหลังน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะพ่อว่าคันมันสิเปิ้นก็สิเป็น69 96 69
อ๋อ
บ้านเลขที่เขามัน96
อันฝันอันนี้ในฝัน
ในฝันอันนี้ผมฝัน
เลขฝันนี่พ่อจะให้จับไว้คือ69บ่เป็นตัวกันบ่
69 96 6996น่ะ
อ๋อ96 69 96เป็นตัวกันเนาะ
นี่พ่อฝันเห็นบ้านหลังนั้นนี่คือถ้ามันบ่ออกสู่เราก็เทียนไปออกพุ่นน่ะนะ
ฝันซื่อๆ ฝันซื่อๆแต่ว่าเว้าให้ฟัง
แม่น
มันเป็นออกความฝันอย่างที่บอกครับ
ถ้ามัน ไปเป็นความฝันที่แหม
ครับ
เอาเบอร์ตัวนั้น
69นะครับเนาะ6
6 69 96
9 96บ้านเลขที่เขา
อ๋อบ้านเลขที่เป็น96
96กับ69เราบอกเอาสองอันเลย
นั่นล่ะเพียมันถ้าเทียมัน
ครับ
หนีจากสูตรเขาแหม
เขียนไว้นะ
เทียมันหนีจากสูตรเขาแม่น
กันไว้เนาะครับเนาะ มันจะบ่เสียเที่ยว
กันเขียนไว้ในกัน
กันไว้ซื่อ
ตัว
ครับเป็นเลขความฝันเนาะครับเนาะ
เพราะว่า เออ
เอา
เลขฝันคือเลขกันไว้
แต่ว่าคันศูนย์มานั่นพ่อก็ยอมรับ
ค่ะ
ถ้าศูนย์มานั่น มันมีอยู่ศูนย์มานั่น
ค่ะ
แต่ว่า มันอาจสิเป็น70 30เด้อคันศูนย์มาบอก
ค่ะ
ถ้าศูนย์มาเนาะครับเนาะ
FC บอก FC
ครับ
คือพ่อก็ มันเอาของแน่นอนบ่ได้เนาะของมื้อนี้เนาะ
ครับ
แต่สูตรของพ่อเพราะว่ามันสิเข้าอยู่
เอาเลขสูตรเฉพาะน้อยๆแคนๆดี641 41 61
อืม
ถ้าศูน
พร้อมไหมเนี่ย
141
ย์มานั่นคือ
เอาสีแดง
อั่น30กับ70
ครับ
เท่านั้น
ถ้าศูนย์นั้นมาให้กันไว้ 30กับ70
เออถ้าศูนย์มันมา
ตรงนี้เลยมันเป็นชุดเดียวกัน
ถ้าศูนย์มาเนาะพอนอกกันคือกันตัวนี้
ครับ มันเพราะว่ามันกันเด้ก็ FC เพิ่น
ครับ
อันนี้เนาะมันก็
ครับ
เว้าบ่ได้อันนั้น
แต่พอมั่นใจก็คือเลขสูตร
เออ คือเลขสูตรตัวนี้พ่อว่า
ครับ 641นี้นะพอเนาะ
คันมันมาแบบ บ่กลับบ่หยังแหม
ครับ
พ่อเลยอยากบอก
อืม
FC ถ้ามันดวงดีนำกัน
พ่อก็ยังมั่นใจ61กับ41นี่แหละเนาะจ้าเนาะ
ครับ
เอาเน้นๆนะครับ641นี่นะครับ
แต่ว่าที่หนึ่งที่ก็บนเลยเด้
เป็นบนได้ป่ะครับ
61ที่ก็เป็นล่างเลยเด้
โอ้บนเป็น
ดอกจัน
ถ้า
บนเนาะ
ดอกจันเพิ่นเน้นบน
สูตรด้านแต่เก่านี่
โอ้สิเปื่อน
ดอกจัน
เปิดของคุณพ่ออุดมนะครับ
เอาไปตัวบ้างเขาสิได้ไล่ของเขา
065-393-8946 นะครับ
แต่ว่าพ่อว่าอันเลข641นี่ มันมานำกันกับล่างแหม
ค่ะ
คันเกิดว่าคนซื้อตัวอื่น บ่ใครถือเด้มันมาสามตัวนำกันแหม
มันเคยออกได้เลขตัวนี้เนาะพ่อ
ล่างก็เป็นล่างก็อยู่ในสามตัวแม่นบ่
พ่อเลขตัวนี้ออกบ่อยๆได้เจตังว่าเนาะ
นั่นล่ะจังว่าแต่ว่า
มันเดินดีเนาะ หรือว่าจังได
61นี่มันบ่ออกมันออกแต่6มันออกแต่16
แม่นอยู่
แต่ว่าพ่อมั่นใจคักเด้161แต่ว่าคัน FC อยากกลับก็กลับไว้แน่
ครับ
งวดนี้
เออ
พ่อมั่นใจ
ผู้ใดมีทุนหลายให้กลับไว้
16 16 โอ้ 61นี่
แต่ว่าพ่อนี่ ฟันเม็ดเดียว
เออ
61 เลย
นะคะ
บ่ได้พ่อซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อเด้
บ่ได้กลับเลย
ค่ะ
ครับ
616ซื้อ61เลยเด้
61เม็ดเดียว
เออ
เอาพ่อ
เอาหน่อยๆแคนๆ
นี่เที่ยวสองเด้นี่
เที่ยวที่สอง
อืม
เที่ยวที่สองนี่พ่อว่าพ่อได้คักๆนี่มันสิออกบ่นั่นนะ
ครับ
คันมันคืองวดนั้นที่ออกเต็มๆนี่ 478
ครับ
ค่ะ ถ้ามันคืองวดนั่นก็คือเต็มๆเลยแม่นบ่พ่อ
เออ 478น่ะ นี่
อ๋อถ้าแม่นงวดนี้ก็สิเป็น 641เนาะ
641 641กับ141นี่
ครับ
แต่ให้ไป41บันสองตัว
ค่ะ ค่ะ
สองตัวให้ 41เลย
อืม
ให้เน้นๆ41
เต็มๆจังซี่เด้
บ่
มันสิบ่เป็นหันหัวสิบ่หันหัวสิบ่หยัง
บ่ต้องปีนแม่นบ่ บ่ต้องปีนแม่นบ่งวดนี้ต้องถามซะก่อนแหม
มัน มี 94นั่นแหล้ว
อ๋อ
มันตีลังกากลับน่ะ
แต่ว่าอัน61นี่บ่ต้องกลับแล้วแม่นบ่
61นี่กับมันสิเป็นก็สิเป็น19อิหยังไปจั่งซั้นตั่วบาดนี้
ครับ
โอ้เอากลับอย่าลืมกลับกลับก็ได้พี่น้องนะคะก็เป็น 641 1กับ61 141
มันก็สิเป็น 19ไปจั่งซั้นเนาะคั นมันสิหลุย
ผู้ใดอยากได้แคนๆก็จัดไปนะครับ 61ตัวเดียวนะครับ
เออ
ส่วนเลขฝันก็จะเป็น9669นะคะแล้วก็
เพราะว่าบ้านเลขที่เขา
ที่เป็นแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งถ้าศูนย์มันมาพอบอกว่ากันไว้อีกจักหน่อยกับ30กับ70อ่ะพ่อ
41 41 61นะครับ เน้นๆ41กับ61
พวกนั้นพ่อก็ว่า FC ถือคักแล้วอั่น91ก็ได้ <laughs> โอ้92มันไปออก91นั่นโอ๊ยเสียดาย
ค่ะ
ผิดแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะมันขึ้นไปแต้มหนึ่ง
คักอยู่ เออ จนว่าอั่นหลักสิบ หลักสิบนี่ มาเก้าเลยนั่นแหล้ว
ครับ
ล่างหลัก10มาเก้าเลย10มาเก้าเลยล่าง
สำหรับคลิปนี้กับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้จังใดก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆค่ะ
ครับ
นะคะฝากไว้เป็น
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แนวทางนะคะ
คุณพ่ออุดมนะครับ
ขอให้ FC มีโชคนำกันเด้องวดนี้เด้อ
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะพ่อ
ครับ คุณพ่อ